สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้ Tapthai เนี่ยก็จะพาทุกคนเนี่ยไปเล่นเกม Roblox ใน map ของ Boat into a Better Life นะครับทุกคนมาโอเค ทุกคนในวันนี้เนี่ย Tapthai เนี่ยก็จะพาทุกคนเนี่ยมาเล่นเกมร่องแก่งร่องเอ้ยไม่ใช่ร่องร่องเรือคายักกันเนาะอ่าแบบนี้เนี่ยก็เคยทำไปแล้ว อี พี แรกแต่ว่ารอบนี้เนี่ยก็มาเล่นอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามันยังเหลือด่านบางด่านอยู่และมันเนี่ยใกล้จะจบแล้วโอเคทุกคนมาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเนี่ยไป spawn เรือกันเลยดีกว่าเนาะโอเคทุกคนไป
เจ้านายครับเจ้านายเจ้านายอย่าพาผมตายเหล่านะครับตานี้เนี่ย
เออไม่ต้องห่วงนะฉันไม่พาแกตายอยู่แล้วโอเคมาฉันเนี่ยบอกเลยนะว่า รอบนี้เนี่ยฉันเนี่ยฝึกสมาธิสติมาดีๆเลยแหละ
เบคอนไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง
อ้าวเฮ้ยทำไมอะเบคอนทำไมไม่เห็นด้วย
ก็ดูสิเจ้านายเจ้านาย
เล่นแบบเดิมๆอีกแล้วเอ้ยไม่ต้องห่วงนะเด็กๆตรงนี้เนี่ยมันเป็นด่านที่แบบว่าแบบเออเป็นด่านที่ต้องฝ่าแผ่นชะลอไปอ่ะรู้สึกว่ามันจะมีหินมากั้นอยู่นะฉันคิดว่าเราคงไม่น่าตายหรอกด่านนี้ดูสิไม่คงไม่มีใครตายหรอก เอาล่ะเด็กๆจับแน่นๆนะพี่จะพาไปอย่างเร็วๆเลย
อ่าเจ้านายครับคลื่นมันซัดมาฝ่าเราต้องฝ่ามันไปอย่างรวดเร็วเออพี่ Tapthai ครับเบคอนก็อยากช่วยแต่เบคอนทำได้แค่ยืนนิ่งๆ
เอ้ยไม่เป็นไรนะเด็กๆเด็กๆกับตัวเบาอืมเด็กๆไม่ห่วงไม่ถ่วงไม่ถ่วงพี่อยู่แล้วพี่นี่แหละถ่วงตัวเองมากกว่าน้ำหนักพี่เยอะ โอ้ยพ่อหนุ่มที่อยู่ตรงนั้นน่ะเขาจะบอกอะไรให้นะด่านนั้นเนี่ยรู้ไหมว่าฉันเล่นเสร็จทีนึงนี่แขนฉันเมื่อยไปหมดเลยนะไม่รู้เหมือนกันว่าด่านนั้นเนี่ยมันจะพายอะไรกันนักกันหนาให้เราฝ่ามันไปเล่นเสร็จนี่เธอต้องนั่งพักโดยด่วนเลยแหละ
อ๋ออย่างนั้นเหรอคุณผู้หญิงผมจะบอกอะไรให้นะเออคุณเนี่ยอาจจะเหนื่อยแต่ว่าผมเนี่ยไม่เหนื่อยเลยนะจะบอกอะไรให้เนี่ยผมพายมาแค่แป๊บเดียวก็จะถึงจุด save แล้วพลังแขนเนี่ยผมเยอะไม่ต้องห่วงหรอก ด่านแบบนี้เนี่ยชิลๆสบายๆ
แต่ผมดูสีหน้าพี่ Tapthai นี่พี่ Tapthai นี่คือหน้าคือดูไม่ไหวแล้วนะครับ เออใช่เจ้าผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันครับ
เด็กๆไม่ต้องห่วงนะมันใกล้ถึงแล้วเนี่ยมันใกล้ถึงแล้วอืม
ไม่ไหวแล้วจริงๆไม่ไหวแล้วอ้าย
โอเคถึงสักทีหนึ่งโอ้ยแม่งเอ้ยแล้วด่านต่อไปอะไรอีกเนี่ยเป็นลิฟต์เหรอ
พี่ Tapthai ครับผมรู้สึกว่าทางด้านหน้าเนี่ยมันดูไม่ค่อยแบบไว้วางใจเท่าไหร่เลยอะครับ
เด็กๆมันมีให้เราขึ้นไปทางเดียวก็ต้องขึ้นนั่นแหละ
เออ เจ้านายผมกลัว
ไม่ต้องกลัวนะมันก็แค่ลิฟต์มันมีอะไรกั้นมาให้เรียบร้อยเลยเนี่ยเนี่ยความปลอดภัยนี่มีสูงมากเลยนะ
แล้วมันจะขึ้นไปอีกนานไหมครับเจ้านาย
ไม่รู้เหมือนกัน
เบคอนมองเงยเลยแล้วมันสูงมากๆเลยนะครับ เจ้านายครับเจ้านายตอนนี้เนี่ยมา
ถึงแล้วนะครับโอเคเด็กๆจับให้แน่นๆนะรู้สึกว่าทางด้านหน้าเนี่ยมันช่างหวาดเสียวเหลือเกิน
อ้าพี่ Tapthai ผมกลัว
อืมไม่ต้องกลัวเด็กๆมันมีหินกั้นที่เรียบร้อยไปเลย
แล้วมันจะไหลตกไปไหม
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห สไลด์แรงเกินไปนี่หินอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรก็ได้เลยนะเด็กๆมีทางอีก
ยังจะมีเหรอครับเจ้านาย
จับไปแน่นจับไปแน่นจับไปแน่นเออไป
เฮ้ยอย่าตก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 ไปช้าๆไปช้าๆไม่ต้องรีบนะจ๊ะไม่ต้องรีบโอเค
พี่ Tapthai โค้งสุดท้ายแล้ว
โอเคไปเด็ก
เจ้านาย
ๆอือหือแค่นี้เองเด็กน้อยแล้วนี่อะไรเนี่ยโอ้โหมันพื้นมันจะลื่นทุกคนมันเป็นน้ำแข็งอะ เฮ้ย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 เป็นน้ำแข็งแล้วมันบังคับยากไม่ชินไม่ชินไม่ชินแล้วนี่อะไรอีกเนี่ยแล้วนี่อะไรอีกเนี่ยหนึ่ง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 เฮ้ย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 
โอ้โหเจ้านายเจ้านายตายรอบแรกแล้วเนี่ยเจ้านายต้องสัญญากับผมก่อนนะครับว่าเจ้านายจะไม่ตายอีกแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวก่อนดิเจ้าเหมียวมันต้องมีบ้างสิที่เราจะตายแม่เอ้ยเนี่ยลองฟังเสียงคนในเซิร์ฟดูสิเขาก็ตายกันเป็นเบื่อ
ฉันจะบอกอะไรให้นะว่าฉันไม่ตายเลยอ่ะอ้าวเรือคว่ำเรือคว่ำเด็กๆเรือคว่ำเด็กๆเรือคว่ำอ่ะ พี่ Tapthai คุมดีๆครับคุมดีๆจะตกแล้วจะตกแล้ว
ไม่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 เด็กๆพี่พี่ยังพอไปต่อได้พี่ยังไปต่อได้อืมได้ดูไอฉลามนั่นอือหือ
สนุกจังเลยสบายจังเบ้ย
สบายกับผีสิแกลงมาช่วยฉันก่อนได้ไหม
เจ้านายครับเจ้านายคุมดีๆคุมดีๆมันจะตกแล้วเจ้านาย
เออเด็กๆใจเย็นนะใจเย็นนะมันมันลื่นอ่ะมันลื่นพี่พี่พี่บังคับไม่เก่งเลยถ้ามันถ้ามันเป็นพื้นน้ำแข็งนี้เออ เด็กๆใจเย็นนะ ตั้งสติสมาธิ
พี่ Tapthai ต้องสมาธิ
โอ้ยนายนี่มันก็รู้ดีจริงๆเลยนะไม่ต้องห่วงนะมาฉันตายแค่รอบเดียวก็พอแล้วมาตานี้น่ะเอ้ยคลิปนี้สิฉันขอสัญญานะว่าคลิปนี้เนี่ยฉันจะไม่ตายเกินสามครั้งมา เธอดูเอาไว้ละกันฉันจะไม่ตายเกินสามครั้งเด็ดขาดโอเค ไปช้าๆพี่ Tapthai
ด้วยนั่นดิมัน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 ชิลมากเลยอ่ะ
ไม่ต้องไปสนใจมัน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 แค่มาเยอะๆเราเฉย
พี่ Tapthai จำไอ้ปลานั่นบ้าไหม
ไอ้ปลาบ้านเกลียดมากไอ้ด่านไอ้ด่านบ้านั้นแม่งกว่าจะผ่าน
เจ้านายเล่นเป็นชั่วโมงเลยใช่ไหมเฮ้ยเจ้านายทางนั้นนะมันมันมันช่างหวาดเสียวเฮ้ยเจ้านายช้าๆหน่อยช้า
ๆช้าๆเออไม่ต้องห่วงนะไม่ต้องห่วงเฮ้ยเฮ้ยไปช้าๆสิไปช้าๆไปช้าๆเฮ้ยตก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 เอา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 รู้สึกเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเลยเนี่ยมันเขาจะให้เราแบบไอ้นั้นมาเลยนะเพราะว่าแบบเออก็ดีเหมือนกัน โอ้ยเด็กๆรู้สึกว่าเกมเนี่ยจะใจดีนะทำให้เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องตกก็ได้เราเนี่ยสามารถที่จะเข้าอุโมงค์ได้เลย
อ่าเกมเขาใจดีจริงๆเลยนะครับ เหมียวก็ว่าอย่างนั้นเหมือนกัน
นี่ไงเด็กๆจุด checkpoint อยู่ตรงนี้แล้ว
เย้สุดยอดเลยครับพี่ Tapthai จากนี้พี่ Tapthai ตายไปหนึ่งรอบ
ขอบคุณมากครับเด็กๆโอเค ด่านต่อไปมารู้สึกว่าจะเป็นด่านสุดท้ายแล้วเนาะโอเคเด็กๆจับแน่นๆนะด่านสุดท้ายมาพี่สัญญาว่าพี่จะไม่ตายมาไปเด็กๆไปไปไป จังหวะอีกต่อไปต้องเร็วขึ้นเขาหวั่นความว่าไงเฮ้ยเด็กๆ
ฉลามฉลามอ่าพี่ Tapthai ครับฉลามไล่เราพี่ Tapthai ไปเร็วๆหน่อยไปเร็วๆอ่า
ไม่เอือ อือหือ
พี่ Tapthai ครับด่านนี้มันมีฉลามเหรอครับ
ใช่แล้วเด็กๆด่านนี้มีฉลาม
เออเหมียวกลัวพี่ Tapthai ครับผมก็กลัวเหมือนกันพี่ Tapthai ต้องพายไปแบบเร็วๆนะครับ
โอ้ยเด็กๆเอ้ยถ้าเกิดเมื่อไหร่พวกแกจะโตเนี่ยถ้าพวกพวกแกโตเนี่ยพวกแกก็สามารถจะช่วยฉันพายได้นะโอ้ยนี่พวกแกแหม่เฮ้ยตัวเล็กกระปิดเดียว โอ้เด็กๆมาพี่จะพายอย่างรวดเร็วนะจับให้แน่นๆล่ะฉลามนี่น่าจะตามเรามาอยู่แหละอืมฉันไม่ได้หันหน้าจอซูมอ่ะซูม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 
พี่ Tapthai มันอยู่ด้านล่างมันอยู่ด้านล่างพี่ Tapthai ไปเร็วๆ
เออเร็วๆอยู่นะเด็กๆเร็วๆๆพี่พี่พี่พยายามอยู่แป๊บนึงนะพี่นะพี่ก็กลัวเหมือนกัน
พี่ Tapthai ครับมันใกล้เข้ามาแล้ว
โอ้โหฉลามมันเร็วมากเลยนะทุกคนอือหือมัน
ไวเกินอะไวเกินไวเกินเก็บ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  Tapthai เก็บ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 
เออเออมันใกล้มากมันใกล้มากเด็กๆเออพี่พี่พี่พายเร็วสุดได้แค่นี้แหละพี่พายเร็วสุดได้แค่นี้เฮ้ยจะตกแล้วจะตกอย่าอย่าอย่านะอย่านะเออเออฉลามช้าๆหน่อยได้ไหมฉลามช้าๆหน่อยสิช้าๆหน่อย
อ่าพี่ Tapthai ครับมันใกล้กว่าเดิมอีกครับอ่าเจ้านายผมรู้สึกไม่ไหวแล้วผมเสียวสันหลังไม่หยุดเลยขนผมนี่ฟูหมดแล้ว
เออเด็กๆไม่ต้องเป็นแต่มันมีลูกระนาด ลูกระนาดเพื่อเป็นการแบบชะลอความเร็วให้ฉันเนี่ยเข้าใกล้ฉลามมากขึ้น
อ่าพี่ Tapthai ครับมันใกล้เข้ามาแล้วตอนนี้แต่เราห่างกันไม่ถึงสามเมตรแล้วนะครับ
เออเด็กๆสามเมตรเหรอเออประมาณเก้าเมตรได้มั้งเออโอเคเด็กๆโอ้โหนี่จะกระเด้งขนาดนั้นเนี่ยโอ้โหตายแล้วด้านหน้า
พี่ Tapthai ครับมันเป็นพื้นลื่นพวกเราตายไหม
เฮ้ยเดี๋ยวพื้นแสดงว่าถ้าเกิดพื้นแข็งนี้มันมันมาไม่ได้หรือเปล่า
ฮะ
พี่ Tapthai มันมาได้มันมาได้ฉลามบ้าอะไรมันอยู่ได้ว่าพื้นแข็ง เอาใหม่เด็กๆเอาใหม่มารอบนี้มารอบนี้พี่สัญญาเลยว่าพี่จะไม่ตายแล้วอ่ะเด็กๆไปไปแบบช้าๆช้าๆก็โดนฉลามกินสิครับพี่ Tapthai
เออเจ้านายไปเร็วๆหน่อยมันมาอีกแล้ว
เฮ้ยเด็กๆนะไม่ต้องกลัวโอเครอบนี้เนี่ยพี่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 จะต้องใช้สมาธิเร็วไปก็ไม่ดีทุกคนถ้าเกิดว่าเร็วไปเนี่ยเราอาจจะบังคับไม่ทันแล้วเราอาจจะตกก็ได้แล้วต้องไปเริ่มใหม่อีกแล้วก็ฉลามบ้าอะไรมันอยู่ในพื้นพื้นแข็งได้วะ
พี่ Tapthai อย่าเพิ่งพูดมากเลยครับตั้งสมาธิแล้วก็ไปดีกว่า
เออเด็กๆไม่ต้องกลัวนะนี่คนที่อยู่ตรงด่านฉลามน่ะฉันขอส่งกำลังใจให้นะด่านนี้เนี่ยเป็นอย่างที่ยากสุดเลยฉันเล่นมาสิบกว่ารอบเนี่ยกว่าฉันจะผ่านพวกเธอเนี่ยต้องไปอย่างรวดเร็วเลยนะอย่าช้าไปอันขาด
พี่ Tapthai ครับเขาบอกว่าเขาเล่นประมาณสิบรอบพี่ Tapthai จะสิบรอบไม่ได้นะครับ
เออไม่ต้องห่วงกันเด็กๆฉันตายไปแล้วสองรอบฉันสัญญากับพวกนายแล้วใช่ไหมล่ะว่าฉันจะไม่ตายเกินสามรอบเพราะฉะนั้นโอเคเด็กๆมา ไม่ต้องห่วงนะ รอบนั้นเนี่ยจะเป็นรอบสุดท้ายที่พวกเราตาย
พี่ Tapthai เออใจเย็นนะครับใจเย็นๆ
เออกระเด้ง โอเคเด็กๆพื้นเอียง
เหมียวไม่ชอบเลยผมก็ไม่ชอบครับเบคอนไม่ไหวแล้วเบคอนเวียนหัว
เด็กๆฉลามบ้าเลยมันอยู่บนพื้นเอียงอ้าย
จะว่าไปเมื่อตะกี้พี่ Tapthai พูดคำว่าพื้นเอียงใช่ไหมครับมันคือพื้นลื่นนะครับไม่ใช่พื้นเอียง
เด็กๆเด็กๆเข้าใจไหมว่าพี่เนี่ยเรียนฟิสิกส์มากเกินไปนะพี่ก็เลยติดพื้นเอียงไปแล้วเวลาพี่เจออะไรทางอะไรนี่พี่ก็เรียกว่าพื้นเอียงนั่นแหละช่วงนี้คือสูตรฟิสิกส์คืออยู่ในหัวแล้วกูจะหันหน้าไปหามันทำไมเนี่ยมันจะคิด
อ้า อ้า อ้าพี่ Tapthai มันใกล้มากๆ
โอ้โหแล้วดูเด็กๆด้านหน้า
ดูด้านหน้าดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ต้องพายแข่งกับฉลามแล้วต้องพายแข่งกับไอ้คลื่นบ้านี่เฮ้ยทุกคนเส้นชัยอยู่ข้างหน้า
เส้นชัยอยู่ข้างหน้าพี่ Tapthai สู้ๆพี่ Tapthai สู้ๆ
เย้เด็กๆผ่านแล้ว
อ่าพี่ Tapthai เก่งมากๆเลยครับโอ้ตอนนี้พวกเราผ่านแล้วใช่ไหมครับ
ใช่แล้วเด็กๆตอนนี้เราผ่านแล้วเนาะ
เย้ เจ้านายผมรู้สึกดีใจมากเลยอ่ะรอบนี้เจ้านายตายตายไม่เกินสามรอบเจ้านายทำสัญญาเป็นจริง
อ่าเด็กๆนี่ไงเราได้เหรียญมาแล้วเนาะสุดยอดไปเลยนะเด็กๆแล้วนี่อะไรเนี่ยฉลามใส่วิกงั้นเหรอโอ้ยไม่ต้องไปสนใจมันเด็กๆตอนนี้เนี่ยพี่ดีใจมากๆเลยนะที่พาน้องๆเนี่ยตายถ้าน้องๆสังเกตดีในดีเนี่ยรู้สึกว่ามันจะมีด่านใหม่ๆด้วยนะ
เออพี่ตะไพจะกลับไปเล่นอีกไหมครับ
เออถ้าพี่ว่างเนี่ยพี่ก็จะเล่น
ไม่เอาอ่ะผมไม่เอาแล้ว
เด็กๆมันต้องมีบ้างสิเดี๋ยวเกมมันอัปเดตมาใหม่โอเคทุกคนก็เกมนี้เนี่ยมันยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะเหมือนจะมีด่านใหม่ๆตรงโน้นอยู่โอเคทุกคนถ้าเกิดว่ามันเนี่ยอัปเดตเดี๋ยวตาไพเนี่ยก็อาจจะไปเล่นเนาะ ก็เป็นยังไงบ้างครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะไพเนี่ยก็ได้พาทุกคนเนี่ยมาเล่นเกม Boat Life in <laughs> Boat Ride into a Better Life นะครับทุกคนโอ้โหภาษาอังกฤษยากเหลือเกินโอเคทุกคนครับก็สำหรับแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากเล่นเดี๋ยวตาไพเนี่ยก็จะทิ้งลิงก์ map แล้วก็ชื่อ map ไว้ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับโอเคทุกคนครับถ้าเกิดว่า map นี้เอ้ยถ้าเกิดว่าคลิปนี้เนี่ยใครชื่นชอบเนี่ยก็ช่วยฝากกดไลค์กดติดตามไปเนาะสำหรับคลิปนี้ตาไพเนี่ยก็ไปแล้วเนาะไปแล้วจ้าบ๊ายบายครับ